สองพัน บาทนะครับอ่าก็ต้องบอกก่อนว่าเกมเกมนี้ครับผมสามารถซื้อ free game ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ เงื่อนไขในการเข้า free game คือการเก็บ scatter ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับผม นี่
Okay.
อันนี้ซื้อ free game อันนี้คือ สี่ ตัวครับนี่คือ scatter นะครับ สี่ ตัวเข้า free game นะ โอเคครับเพื่อนๆ ได้เวลาแล้วลุยกันเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมใส่ไปเลย bet สามสิบบาท let's go เฮ้ย แปะนอนครับ อ่า อ่ะ ยังไงครับ อ่ะ กดไปแล้วกัน กดเทอร์โบไปแล้วกันทุกคน เร่งหน่อย
Okay.
สวย แถวหน้าเป็น A ดิ อ่า ดีมาก เฮ้ย แปะนอนอีกแล้ว ทรงพระเจริญ
No.
<laughs> ใช่ปะทุกคนกินพูดว่าทรงพระเจริญหรือเปล่าวะ
No. No.
<laughs> ไม่เอาดีกว่าคำนี้ <laughs> เหมือนนะ แอบเหมือนนะ เอาเว้ย เอาเว้ย มาดิ free game มาดิครับ มาดิครับ โอ้ยังยังยังได้ A ไหลต่อนะครับ A มาไหลรอแล้ว ไปต่อ ครึ่งเข้าไป ก็ยังนะครับทุกคนยังไหลอยู่นะ อ่ะเรียบร้อย free game มาแล้วทุกคนนะ มาอธิบาย free game กันต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือมันจะให้เริ่มต้นมาทั้งหมด แปดหมุนฟรีนะครับผมแล้วก็ตัวคูณแปดนะครับ เราสามารถกดปุ่มแดงๆเนี้ยเพื่อเพิ่มได้นะครับ เป็น สิบ ยี่สิบ สิบสี่ สิบหก อะไรเนี่ยอ่ะสิบ สิบสองอะไรผมขออภัยด้วยเมื่อกี้พูดผิดเนี่ยไล่ไปเลย ถ้าหลุมดำตรงเนี้ยไม่มาโดนเส้นตรงนี้นะ ไปต่อได้เรื่อยๆแต่ผมไม่เอาครับ กลัวเสี่ยง ไม่อยากเสี่ยงครับทุกคน ผมชอบไปเลยครับ ตอนนี้เราเน้นกำไรก่อนดีกว่าครับ เน้นเอาชัวร์ดีกว่า ต่อให้เกลือนะครับ ต่อให้เกลืออย่างน้อยได้ตังค์นะครับ แต่ถ้าได้หลุมดำมาคืออดเลยนะทุกคน ไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเลยนะ อ่ะ อ้าวงี้ก็สวยครับทุกคน ประทัดมาดิ เรียบร้อย ประทัดมาฉากนี้ บันเทิงครับ บอกเลยว่าเปิดนี้บันเทิงครับทุกท่านไอ้ทุกท่าน รางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะครับผม ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เกินปุยมุ้ย นะคุ้มกว่าทุกคน ไปกดสุ่มแล้วถ้าพลาดขึ้นมาแย่เลยนะ ผมอดไปแล้วนะเนี่ย มีอีกไหม เออ อ่ะหมุนสุดท้ายครับทุกคนสำหรับฟรีเกม โอเค ไปครับ เราไป เพิ่มมูลค่ากันต่อดีกว่าทุกคน เบ็ดร้อยไปเลย แปดพันไหวอยู่แล้ว เชื่อดิ มีตั้งแปดพันไหวอยู่แล้ว สาดไปเลย อ่ะแปดนอนแล้ว อู้เป็นพันเลยวะ อ๋อ เบ็ดร้อย ไม่แปลก ไม่แปลก <laughs> เบ็ดร้อยไม่แปลกครับทุกคน ตกใจเลยลูกผมอะ เฮ้ย ยังไง นั่นแหละ ไหลเอต่อนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะกดให้ดูนะ ถ้าเกิดลงอ่ะ แต่คิดว่าน่าจะลงนะครับ เพราะลาย ลายเหมือนตอนรอบที่แล้วเลยที่เราเราเข้าฟรีเกมอ่ะ น่ะใช่ไหม เห็นไหม มา รอบนี้ผมกดให้ดูนะ เพราะว่าผมกำไรเยอะอยู่ตอนนี้ กดให้ดูได้ครับ อ่ะ เรามาเพิ่มหมุนฟรีกันดีกว่า โอ้โห ทุกคน ไอ้บ้าเอ้ย นิดเดียวเองเข้าไปทำไมวะ แย่เลย โอ้ น้ำตาจะไหลครับ อืม เฮ้ยทุกคน มาอีกแล้ว เฮ้ย มาอีกแล้วครับทุกคน <laughs> มาอีกแล้วว่ะ งี้ก็เข้าแน่นอนอยู่แล้ว รู้อยู่แล้วว่าเข้า งั้นรอบนี้ผมไม่กดนะ เหมือนระบบจะบั๊กนะครับทุกคน ลายเหมือนเดิมแบบเนี้ย บั๊กไม่บั๊กไม่สนใจนะครับ สนใจแค่ว่าผมได้ตังค์แน่นอน ไม่กดทุกคนไม่กด เริ่มเลย ลายนี้จัดเลย เบ็ดร้อย เอาให้ยับ ขอแบบจัดเต็มๆอ่ะ แบบโดนแล้วรู้สึกพอใจแล้วเลิกเลยอย่างเงี้ย ได้ไหม อ่ะมาดูประทัดดอกนี้กันว่าเท่าไหร่ โอ้ยหมื่นเจ็ดโอเคครับเพื่อนๆเลิกเลิกเลย <laughs> เลิกเลยครับ นี่ไง โอ้โหชุดนี้เต็มๆครับเพื่อนๆ ไม่อยู่แล้วครับ จบฟรีเกมเลิกเลยเพื่อนพอ พอครับพอ ไปใช้เงินกันดีกว่า อ่าโอเคครับหมุนสุดท้าย ใครที่ชอบอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปนะฮะ